สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้ก็พาเด็กๆปั๊มไปรับวัคซีนนะคะนี่ค่ะ ก็ถึงแล้วนะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านเมตตาให้เด็กๆปั๊มได้รับวัคซีนเข็มที่3ค่ะ ท่านที่อยู่แดนไกลนะคะ ที่ทำกรงให้กับเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดี คนนั้นนะคะแม่น้อยกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งค่ะ ขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ เด็กๆก็มารับวัคซีนเข็ม3แล้วก็หยอดเห็บหมัดด้วยนะคะค่ะ คุณหมอบอกว่าเด็กๆอีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะคะน่าจะได้ทำหมันแล้วเพราะว่า เด็กๆโตเร็วมากนะคะ แล้วเขาก็จะติดสัดเร็วเพื่อป้องกันไม่ให้เขาได้ติดสัดก่อนอย่างนี้นะคะ คุณหมอก็เลยแนะนำให้ทำหมันนะคะ ประมาณสักเดือนหน้านะคะ โอ้โห ถ้างั้นน้องบุญเงินเกิดก่อนเด็กๆปั๊มก็น่าจะได้ทำแล้วนะคะ ยังไงก็ แม่น้อยคิดว่าน้องบุญเงินนะคะ น่าจะได้ทำหมันแล้วนะคะ เพราะว่าวันนั้นก็เห็น บุญทวีนะคะขึ้นโคมน้องบุญเงินนะคะแม่น้อยก็ไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ เด็กๆก็ไม่งอแงนะคะ ไม่งอแงก็รับวัคซีนเสร็จก็พาเด็กๆมากลับบ้านกินอาหารพักผ่อนกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณคุณยายหมอนะคะ ส่งอุโมงค์ลายสตรอเบอรี่นะคะ มาให้กับเด็กๆนะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณคุณยายหมอนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เด็กๆก็คงต้องตื่นเต้นน่าดูเย็นนี้ก็จะเอาเข้าไปให้เด็กๆนะคะ เด็กๆเห็นของใหม่นี้โอ้โหไม่อยากจะพูดเลยค่ะ ตื่นตาตื่นใจ เล่นแบบโหมีทั้งหมด17 ตัวนี่ก็คงต้องแย่งกันนะคะ แย่งกัน นะคะแต่แย่งกันก็มีบางตัวค่ะที่แย่งไม่ได้นะคะ <laughs> แต่ก็เล่นด้วยกันได้นะคะเนี่ยค่ะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณ แล้วก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนะคะ ที่ให้ซื้ออาหารเปียกด้วยค่ะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะ เด็กๆมารับวัคซีนครั้งนี้นะคะ เป็นเข็มสุดท้ายแล้วก็จะได้รับอีกทีก็คงจะเป็นปีหน้านะคะ เหลือก็แค่เรื่องทำหมันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเพศเมียทั้ง3ตัวเลยค่ะ วันนี้แม่น้อยเดินทางมานะคะ ก็แวะลงซื้อผลไม้นะซื้อส้มแล้วก็ไปเห็นแมวตัวเมียกับตัวผู้นะคะ ตัวผู้นี่ติดสัดแล้วก็ ตัวเมียนี่โดนตัวผู้ข่วนจนเป็นแผลลึกเลยนะคะ น่าสงสารมากเลยค่ะ เขาติดสัดแล้วเขา เขาก็ทำร้ายนะคะ ทำร้ายเพศเมียค่ะ ตัวเมียโอ้สงสารตัวเมียจริงๆเลยค่ะ แม่น้อยเห็นนะคะ แม่น้อยก็ได้ถ่ายคลิปไว้อยู่นะคะโอ้เป็นเลือดเป็นแผลอย่างใหญ่เลย โหน่าสงสารจริงๆนี่แหละค่ะแม่น้อยเพิ่งเคยเห็นนะคะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก เวลาตัวผู้ติดสัดแล้วโดนแล้วตัวผู้ติดสัดแล้วก็ไปขึ้นคมตัวเมียแล้วก็ทำร้ายตัวเมียเป็นแผลอย่างหนักเลยนะคะ เลือดไหลเลยโอ้น่าสงสารมากเลยค่ะแม่น้อยเห็น นะคะ ก็เนี่ยค่ะก็เป็นห่วงน้องบุญเงินนะคะน้องบุญเงินของเราก็โตเป็นสาวเต็มที่น่าจะได้รับ ได้รับการทำหมันนะคะ ก็เดี๋ยวแม่น้อยจะลงคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะมาขอความเมตตาให้น้องบุญเงินใน คราวหน้านะคะนะคะก็เอาภาพน่ารักน่ารักที่เด็กๆไปรับวัคซีนครั้งนี้นะคะเด็กๆเดินทางไปไม่ร้องไม่งอแงเลยนะคะรู้จักความมากเลยค่ะเด็กๆปั้ม3ตัวนี้ค่ะ น่ารักที่สุดเลยนะคะ หยอดเห็บหมัดให้เด็กๆทุกตัวเลยค่ะแล้วก็คุณหมอก็แถมอาหารเปียกให้อีกนะคะ3ซองค่ะ <laughs> เอาไว้มาให้กับเด็กๆกินนะคะ ก็จะมีวัคซีนรวมก็2เข็มนะคะที่คุณหมอบอกนะคะ จิ้มนิดเดียวก็ไม่งอแงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็กราบขอบคุณทุกๆท่านค่ะ เดินทางมาถึงบ้านแล้วก็จะกินข้าวกินอาหารก่อนนะคะแม่น้อย ก็หลังจากนั้นก็ถึงจะไป ดูแลเด็กๆก่อนต่อเนื่องในช่วงเย็นนะคะ ทานอาหารแล้วก็จะพักผ่อนก่อนนะคะ เนี่ยค่ะมาถึงบ้านแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ถึงบ้านแล้วก็มา เหนื่อยสงสัยจะเหนื่อยนะคะบุญกฐินค่ะ ก็มาเจอพัสดุที่คุณยายหมอส่งมาให้นะคะ สวยมากค่ะอันใหญ่กว่าอันเก่านะคะเนี่ยค่ะพัสดุค่ะเป็นอุโมงค์ ลายสตรอเบอรี่นะคะขอบพระคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ